สวัสดีค่ะ ดิฉันและเพื่อนๆ ขอนำทุกท่านมาที่นี่ บ้านใหม่ท่าไห หมู่ที่ สิบสาม ตำบลท่าไห อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ผลการพัฒนาหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขด้วยวิถีเศรษฐกิจ
ค่ะดิฉันพร้อมทั้งคณะกรรมการหมู่บ้านพร้อมด้วยชาวบ้านได้แบ่งการบริหารออกเป็นห้าคุ้มมีกฎหมู่บ้าน ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ทุกคนร่วมกันถือปฏิบัติอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข จากการพัฒนาหมู่บ้าน เริ่มจากการรวบรวมข้อมูลที่มีอยู่ในชุมชน เช่น ข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้าน จุดเด่นจุดด้อยของหมู่บ้าน อาชีพของคนในหมู่บ้าน ทรัพยากรธรรมชาติ เช่นข้อมูลจปทกชชสองข้อบัญชีครัวเรือน โดยใช้เวทีประชาคม ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลจากสภาพปัญหาและแนวทางแก้ไขความต้องการสู่การปรับแผนข้อมูลชุมชนดังนี้ค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลบัญชีรับจ่ายครัวเรือนพบว่ารายได้ส่วนใหญ่เกิดจากค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพ การใช้ปุ๋ยเคมีแรงงานทำการเกษตร และค่าใช้จ่ายในการบริโภคในครัวเรือน เครื่องอุปโภคบริโภค ค่าน้ำมัน เชื้อเพลิง เป็นต้นค่ะรายได้ส่วนใหญ่มาจากการประกอบอาชีพรับจ้างทำนา และเงินที่ลูกหลานส่งมาให้เป็นต้นค่ะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลทำให้ชาวบ้านได้หันกลับมาเบิ่งสภาพความเป็นอยู่ในครัวเรือนเพิ่มขึ้น วางแผนการการดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุ้มคุ้มกันมากขึ้นเฮ็ดให้โครงการหรือว่ากิจกรรมการพัฒนาในหมู่บ้านดีขึ้นค่ะ กิจกรรมลดค่าใช้จ่ายในการบริโภคของหมู่บ้าน ได้เฮ็ดปุ๋ยใช้เองเป็นการลดการใช้ปุ๋ยเคมี โดยที่บ่พึ่งปุ๋ยที่มันมีราคาสูง ในการรวบรวมกลุ่มตั้งเฮ็ดผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพไว้ใช้เอง ในการเฮ็ดนาปีนาปัง สามารถลดค่าใช้จ่ายภาคการเกษตรได้เยี่ยม ให้กับครัวเรือนลงจากเดิมปีละ สามถึงห้าพัน บาทค่ะ การจัดตั้งกลุ่มเลี้ยงไก่พันไข่เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกบในบ่อพลาสติก ปลูกพืชผักสวนครัว การเพาะเห็ดนางฟ้าเพื่อบริโภคในครัวเรือนชุมชน รวมทั้งเอาไปขายหรือว่าจำหน่ายในราคาท้องตลาดที่ถูกที่สุด กิจกรรมเหล่านี้เฮ็ดให้ชาวบ้านรู้จักการร่วมกลุ่มทำอาชีพเสริมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สามารถลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เดือนละ หนึ่งถึงสองพัน บาทค่ะ ซึ่งทำให้ครัวเรือนมีเงินเหลือจ่ายและนำไปออมไว้กับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหมู่บ้านค่ะ
ค่ะกลุ่มดิฉันเป็นกลุ่มเลี้ยงไก่พันไข่ไข่เอาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเหลือกินก็ไว้ขายเข้ากลุ่มเลี้ยงไว้เป็นรายได้เสริมค่ะ
ฉันได้ทำบัญชีครัวเรือนค่ะ นอกจากนั้นก็ได้เลี้ยงปลาดุกเข้ากลุ่มกัน
ค่ะดิฉันชื่อนางจำนงตะการจันทร์ได้เป็นหัวหน้ากลุ่มได้ปลูกผักสวนครัวกินมาตลอดค่ะแล้วมีไก่ไข่พันไข่มาเสริมได้กินก็ต้องพึ่งไข่เดียวนี่แล้วก็ได้กินได้เสริมได้ออม
ผมอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสามครับผมผมได้เลี้ยงปลาดุกในบ่อของผมและมีพร้อมโกไก่มือนี่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางยุวภาดวงศรีเป็นกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตค่ะ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน มีเงินฝากสัจจะออมทรัพย์ หนึ่งแสน แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ทุกวันที่สองของเดือนสมาชิกจะนำเงินมาฝาก คนละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ บาท เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชาวบ้านท่าไห อีกทั้งยังสามารถเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพ กู้ยืมเพื่อใช้จ่ายในครัวเรือน ส่งผลให้การเชื่อมโยงสู่กิจกรรมเครือข่ายเช่น ร้านค้าชุมชน โรงสีชุมชน ที่คนในหมู่บ้านท่าไหร่วมเป็นสมาชิก และร่วมรับผลประโยชน์ตลอดจนสวัสดิการ ให้กับคนบ้านท่าไหจากกองทุนที่มีในชุมชน
สุวรรณไพวงศ์ครับเป็นไอ้ผู้ดูแลโรงสี ในชุมชนหมู่ที่ที่สิบสามครับกสีเขาให้ชุมชนหมู่ที่สามรับใช้พ่อพี่น้องทางหมู่ที่สามหรือหมู่อื่นครับแล้วมาสีอยู่นี่เงินที่ได้ ก็เอาไปปันหุ้นให้เพื่อนมาลงหุ้นไปแปดสิบเอ็ดครัวเรือนครับมีมีแปดพันเอ็ดเงินหุ้นผมสีได้อยู่เดี๋ยวนี้ก็เงินอยู่แปดพันครับแปดพันกว่าบาทพร้อมสิปันให้สมาชิกผู้หุ้นครับขายแก่ขายดำขายข้าวปลายครับให้พี่ให้น้องครับเอาเขาอยู่นี่ไปซอยเพื่อนบูรณาหน้าการเพื่อนหน้าไปซอยเหลือเพื่อนหน้าครับ
เฮาได้เรียนรู้ในการแก้ปัญหาร่วมกันจากเวทีประชาคมในการพัฒนาหมู่บ้านจากกระบวนการแผนชุมชน ผลการวิเคราะห์ข้อมูลหมู่บ้านนำไปสู่ผลผลิตกิจกรรมโครงการร่วมกัน เช่น กิจกรรมที่ชาวบ้านสามารถทำเองได้ ได้แก่ส่งเสริมให้ครัวเรือนปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาดุกไว้บริโภคในครัวเรือน การปรับภูมิทัศน์ในหมู่บ้าน การอนุรักษ์ป่าไม้ อนุรักษ์วังป่า ผาวังเวิน ลุ่มน้ำชีกรรมที่บ้านท่าไหทำร่วมกับหน่วยงานได้แก่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดงานประเพณีส่งเสริมสนับสนุนการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด รวมทั้งกิจกรรมที่ขอรับสนับสนุนจากราชการ เช่น โครงการต่อเติมศาลาประชาคม โครงการขยายไหลทาง เป็นต้นค่ะ
ราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าสังคมใดก็ตาม ถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันด้วยความมุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน สังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิตมิตรภาพ มีความร่มเย็นเป็นสุข